มาละจ้า มาละจ้า ชีวิตแม่บ้านต่างแดนค่ะ เอามาโชว์ละครั้งแรกของปีนี้นะคะ ก่อนจะไปชมว่าคืออะไรก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เรามาตามกันจ้า
สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็มีอ่า แตกต่างออกไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะมื้อนี้ อ่าได้มีโอกาสได้ไปเก็บเป่าฮื้อเป่าฮื้อเนาะค่ะ
แบบนี้ละจ้า ไปเก็บมาเมื่อนี้จ้ะ เขาก็บ่สามารถที่สิเอาหลายเนาะ ก็เลยได้มา หกเจ็ดตัวนี่แหละเนาะ คนหนึ่งก็บ่เกินสิบ
ขัดขัดออก ขัดขัดหมองมันดำๆนะ
แต่ว่าที่แน่ๆก็ อาจห้าหรือสิบนี่แหละประมาณนี้เนาะ
คนอื่นเขาบ่ขัดบ่นั่นดอก
แล้วก็ต้องใส่ได้มาตรฐาน นี่เอามาก็เลยมาแกะ มาแกะกระดองมาแกะนั่นออกเนาะ แยกสีแยกหยังออก ล้างทำความสะอาดจ้า ทำความสะอาด ให้มันสดใสอองต้อง นี่มันข่อยตั้งกล้องผิดทางบ่ เดี๋ยวสิยกกล้องไปอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแล้วตัวนี้จ้ะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ หอยขมมานำเด้อหอยขมอยู่ในถัง
แปรงสีฟันเก่า
อาจจะเป็นคลิปต่อไปเนาะ จะได้เอา หอยขม มาลงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะชมอยากจะอะไรก็
ดำดำ นี่ค่ะล้างออก
ส่งคอมเมนต์ทักทายมาเด้อจ้ะเด้อ เอาเดี๋ยวขอกลับกล่องก่อนพี่น้อง
ขัดออก
กลับกล่องมาก่อนพี่น้อง เอ่อ ถ้าเสียงดังหนวกหู อัน อันเสียงเปิดน้ำก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ
เนาะ
นี่แหละจ้ะ
เป็นดำดำ
มันเป็นดำๆขอบๆนี่เนาะ ก็เลย คัดเอา แต่ว่ามันก็กินได้อันนี้ ได้ทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่าอยาก
ขาวสวยๆ
คัดออกดำๆมันออกเนาะค่ะเนาะ คัดโดยแปรงสีฟันนะ ถูๆออกตาม ซอกตามหลืบอันนี้ เอาแค่สีดำสีตะไคร่มันออกเนาะค่ะเนาะ แต่งให้มันสวยๆแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็มี ซุมที่ทำได้แล้วก็อยู่ ล้างแล้ว แกะแล้วเนาะ แต่บางคนเขาก็ เอาไว้ประมาณแบบนี้แหละค่ะ เอาไว้ทั้งเปลือกทั้งหยังแช่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าอันนี้บ่อยากเอาไว้แบบนั้นเนาะ ก็เลยเอาออกมาล้าง มีเวลาก็ล้างค่ะ ทำความสะอาด ออกขาวๆ นี่ก็ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ คนหลายๆเพื่อนๆ พ้องน้องพี่ที่มาส่งกำลังแรงใจให้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะด้วยณที่นี้ด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ อันนี้ก็ไป ลงน้ำมากก็เลยแบบเมื่อยๆเพลียๆเนาะ
บางคนก็ไม่ล้างไม่อะไรเนาะ
เป็นจั่งใดดอกอาบน้ำเสร็จแล้วก็เลย
มันก็ ก็โอเคแหละแต่ว่าเรา
มาล้างมานี่มัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้
อยากจะล้างให้มันดีๆ
กราบขอบพระคุณนะคะเด้อ ท้ายคลิปสิได้ชมเด้อค่ะเด้อว่า ทำได้หลายแค่ใดเนาะ เก็บแล้ว
แปรงสีฟันเก่า ขัดออกง่ายมากเลย อืม เรียบร้อย อืม